สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ หก เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับโปรดีๆนะคะ โปร หกจุดหกจุดหกหก ของเรานะคะ กับโปรโมชั่นแรงๆนะคะ กับรุ่น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สี่สิบ แรงม้านะคะ เฉพาะตัวรถในราคา หกแสนห้าหมื่น นะคะ แต่เราไม่ขายนะคะ เราขายแบบนี้เลยค่ะ ตัวรถพร้อมชุดใบมีดตัวนี้เลยนะคะ กับของชุดนาซานะคะ พร้อมกระจังหน้าและ กาดข้างนะคะ พร้อมไฟสปอตไลท์สองดวงนะคะ ข้างบนแล้วก็มาพร้อมกับ ผานนะคะ ผานเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผานห้าหรือผานหกนะคะ ใบยี่สิบสี่นะคะ จัดไปเลยนะคะ ในราคาจุกๆแบบนี้นะคะ หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ ที่เซลเจี๊ยบสมบูรณ์แทรกเตอร์บุรีรัมย์ได้เลยค่ะ